สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนังระทึกขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า Sympathy for the Devil เรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเปิดฉากมาที่เมืองลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ชายคนนี้มีชื่อว่าเดวิดแชมเบอร์เลน เขาขับรถอยู่กับลูกชาย และกำลังจะไปฝากให้คุณยายดูแลชั่วคราว เดวิดต้องรีบไปหาภรรยาที่กำลังจะคลอดลูกที่โรงพยาบาล เขาบอกให้ลูกชายทำตัวดีๆ ระหว่างที่อยู่บ้านคุณยาย และเดินทางไปทันที ในระหว่างทางเขาโทรศัพท์หาเพื่อนเพื่อฝากเรื่องงาน เพื่อนของเขาบอกว่าไม่ต้องห่วง และถามเขาว่าลูกชายหรือลูกสาว เขาบอกว่ายังไม่รู้ เพราะภรรยาไม่ยอมทำอัลตราซาวด์เธออยากเซอร์ไพรส์ตอนคลอดออกมาเลย แต่เขาก็กังวล เพราะก่อนหน้านี้เธอเคยสูญเสียลูกในท้องไปแล้วหนึ่งคนเลยอยากไปให้กำลังใจครั้งนี้ที่โรงพยาบาล เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นภรรยาของเขาที่โทรมาก็รับสาย เธอถามเรื่องลูกว่าไปฝากไว้กับแม่หรือยัง และเหมือนด็อกเตอร์จะเข้ามาดูเธอพอดี เขาบอกว่าใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วแล้ววางสายไป เดวิดขับรถเข้ามาในย่านใจกลางเมือง มาถึงโรงพยาบาล เลี้ยวรถเข้ามาในชั้นใต้ดิน เหมือนมีรถคันอื่นทำธุระขวางทางอยู่ เดวิดได้ตรวจดูสิ่งของต่างๆ ที่เตรียมไว้ในรถ ระหว่างที่รอรถคันหนึ่งจะออก เขาสังเกตเห็นชายผมแดงใส่สูทคนหนึ่งยืนอยู่ คล้ายว่ากำลังเพ่งมองมาที่เขา เขาหลบสายตาชายคนนั้นแล้วเคลื่อนรถไปเพื่อจะจอด แต่จู่ๆชายผมสีแดงคนนั้นก็เปิดประตูหลังขึ้นมาบนรถของเขาทันที ชายคนนี้ไม่มีชื่อ ผมขอเรียกชายคนนี้ว่า Red Head นะครับ เดวิดบอกว่าเขาไม่ใช่ Uber น่าจะเข้าใจผิดกันหรือเปล่า แต่ Red Head เล็งปืนมาที่เขา แล้วบอกให้เขาขับรถออกไป เขาตกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น และพยายามอธิบายว่าเขาต้องรีบไปหาภรรยาที่กำลังจะคลอด Red Head จิบเหล้าแล้วบอกให้เขาออกรถขับออกจากโรงพยาบาลออกไปทางนอกเมือง เดวิดบอกว่าเคสของเขาฉุกเฉินมาก ชายคนนั้นก็พูดสวนมาทันทีว่าตอนนี้แกเป็นเคสฉุกเฉินของฉันแล้ว เขาถามว่าให้ขับไปที่ไหน Red Head ก็หัวเราะขึ้นมาทันทีแล้วเขวี้ยงของเล่นชิ้นหนึ่งไปที่เขา เขาไม่มีทางเลือกและต้องทำตามที่บอกไปก่อน และขับรถออกไปจากโรงพยาบาล เขาถาม Red Head ว่าให้ขับไปที่ไหน แต่เขาก็นิ่งเงียบไม่พูดอะไร และทำท่าทางแปลกๆใส่ Red Head หยิบกระเป๋าสตางค์ของเดวิดออกมา และเช็คข้าวของต่างๆในรถ เดวิดระแวงหันมามองเขาหลายครั้ง เขาเลยหันมาถามว่าแกมองหาอะไรวะ และสั่งให้เลี้ยวขวาเพื่อออกไปนอกเมือง เดวิดเลี้ยวรถขับมาสักพัก เขาก็บอกกับ Red Head ว่าถ้าอยากได้อะไรก็เอาไปได้เลย Red Head ฟังเสร็จก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่กลับบอกให้เขาเล่าเรื่องครอบครัวให้ฟังหน่อย มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นภรรยาของเขาที่โทรมา Red Head ถามว่าอยากให้รับสายแทนไหม ซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยเล็งปืนขึ้นมาและบอกว่ายิงแกตรงนี้เลยดีไหมเขาก็ไม่ได้ยิงเดวิดถามต่อว่าเราจะขับไปที่ไหนกันเขาไม่ได้ตอบและสังเกตเห็นว่าน้ำมันของรถนั้นใกล้จะหมดเขาสั่งให้เดวิดขับออกจากฟรีเวย์และไปเติมน้ำมันซะพอมาถึงที่ปั๊มน้ำมันเขาโยนบัตรเครดิตของเดวิดให้มีหญิงคนหนึ่งกำลังเติมน้ำมันอยู่เช่นกันเรดเฮดพูดจาอะไรไปเรื่อยเปื่อยหญิงคนนั้นมองมาที่พวกเขาเดวิดพยายามขยับปากว่า help me เพื่อขอความช่วยเหลือหญิงคนนั้นสังเกตเห็นแต่คงกลัวที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเรดเฮดสังเกตเห็นเช่นกันเขาเลยเดินไปหาเธอและพูดจาทักทายที่ดูคุกคามมากกว่าเป็นมิตรเธอรีบขึ้นรถแล้วขับออกไปทันทีเขาหันมาบอกกับเดวิดว่าเข้าใจเพราะอะไรที่ทำให้มีโอกาสรอดได้ก็ต้องทำไปก่อนแต่ถ้าเดวิดรอดจากตรงนี้ไปได้เขาก็จะตามไปหาครอบครัวของเขาทันทีเดวิดฟังเสร็จก็บอกให้เขาใจเย็นๆและจะขับรถไปต่อทั้งสองคนเดินทางมาตามเส้นทางครั้งนี้เรดเฮดนั่งที่เบาะหน้าและยังคงถือปืนไว้ตลอดเขาถามเดวิดว่าเคยไปที่บอสตันหรือเปล่าเพราะหน้าตาของเขาดูคล้ายคนคนหนึ่งที่รู้จักที่นั่นเดวิดบอกว่าเคยไปที่นั่นแค่ครั้งเดียวไปเรื่องงานเขาทำงานให้กับบริษัทขนส่งและอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้กลับบ้านแต่เรดเฮดไม่คิดว่าเขาจะได้กลับบ้านวันนี้และบอกว่าเราจะเดินทางกันไม่เกิน1ชั่วโมงจุดหมายที่ต้องไปคือโบลเดอร์ซิตี้ภรรยาของเดวิดโทรศัพท์มาอีกครั้งเรดเฮดรับสายเปิด speaker เธอถามว่าทำไมเขายังมาไม่ถึงและร้องด้วยความเจ็บปวดเดวิดบอกว่าใกล้ถึงแล้วแต่เธอก็สงสัยเพราะเขาบอกว่าจะถึงนานแล้วเธอปวดท้องจนร้องออกมาในสายเรดเฮดที่ฟังอยู่ก็ทำเสียงร้องล้อเลียนเธอเลยทำให้เธอสงสัยว่าเดวิดนั้นอยู่กับใครซึ่งเขาก็อ้างว่าเป็นเสียงข้างนอกหน้าต่างมีเสียงคุณหมอแทรกเข้ามาบอกให้เธอวางสายได้แล้วสายเลยตัดไปเดวิดโมโหมากทุบพวงมาลัยเรดเฮดเอาปืนมาจ่อและบอกว่าโยนความเสียใจของแกไว้บนสวรรค์เถอะรถวิ่งมาตามเส้นทางเรดเฮดเล่าเรื่องที่คุณแม่ของเขานั้นเป็นมะเร็งปอดซึ่งตอนนี้มันก็เกิดขึ้นกับร่างกายของเขาเช่นกันเดวิดสังเกตเห็นรถตำรวจจอดลาดตระเวนอยู่ข้างหน้าเขาเหยียบคันเร่งตั้งใจเร่งความเร็วของรถให้เกิน speed limit จนตำรวจสังเกตเห็นและขับผ่านตำรวจไปพอขับผ่านไปได้ไม่นานแผนของเขาก็ได้ผลเรดเฮดสังเกตเห็นรถตำรวจขับตามมาและเข้ามาใกล้มากขึ้นเขาบอกให้เดวิดเลี้ยวขวาข้างหน้านี้แล้วค่อยจอดรถจอดเข้าข้างทางพร้อมกับรถของตำรวจเรดเฮดเตือนเดวิดว่าอย่าคิดทำอะไรบ้าๆเด็ดขาดไม่งั้นเขาจะยิงทันทีภรรยาโทรศัพท์มาอีกครั้งก็พูดกับเดวิดว่าเธอนั้นโทรมาได้ผิดเวลาจริงๆและไม่มีใครรับสายตำรวจเดินลงมาจากรถเคาะกระจกขอดู driving license และใบจดทะเบียนรถและแจ้งว่าเขาขับรถเกินความเร็วที่กฎหมายกำหนดไว้เรดเฮดพูดจาล้อเลียนกลับไปว่าทางมันโล่งตำรวจเลยบอกให้เขาลงมาจากรถเขาปฏิเสธไม่ทำตามตำรวจเลยชักปืนแจ้งจับพวกเขาทันทีเดวิดบอกให้เขาทำตามแต่เขาก็ยังไม่ทำและโมโห ชักปืนยิงตำรวจคนนั้นทันทีเขาลงจากรถตำรวจนายนั้นนอนบาดเจ็บอยู่เขาเดินไปยิงซ้ำอีก5นัดจนตำรวจคนนั้นได้แน่นิ่งไปและหันมามองเดวิดที่กำลังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาขึ้นมาบนรถสูบบุหรี่และบอกให้เดวิดออกรถแต่เขาปฏิเสธเขาเลยยิงปืนขู่ไป1นัดและบอกว่านัดถัดไปมันจะไม่ใช่แบบนี้แน่ๆและสั่งให้เขาขับไปต่อทั้งสองคนขับรถมาตามเส้นทางเรดเฮดบอกว่าเขาเริ่มหิวและสั่งให้ใช้ทางออกถัดไปเดวิดนิ่งเงียบเหมือนวางแผนบางอย่างอยู่เรดเฮดมองออกเช่นกันว่าเขาน่าจะมีแผนบางอย่างและเดาว่าเดวิดนั้นน่าจะขับรถชนข้างทางเลยพูดออกมาว่าเขานั้นรู้ทันพร้อมกับเอื้อมมือมาปลดล็อกเข็มขัดไว้ก่อนเดวิดไม่ได้คิดจะขับรถชนอะไรแต่ตัดสินใจเปิดประตูแล้วกระโดดลงจากรถคันนั้นทันทีชายผมแดงเอื้อมไปกดที่เบรกไว้ทันทำให้รถเสียหลักหมุนบนถนนแต่ก็หยุดลงได้เดวิดกลิ้งตัวมาซ่อนอยู่หลังเนินหินเรดเฮดลงมาจากรถแล้วตะโกนด่าว่าทำจมูกของเขาหักจนเสียโฉมมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นภรรยาของเดวิดโทรมาอีกครั้งในเวลาที่ไม่เหมาะสมเลยเขารับสายและโกหกว่าเขาเป็นพนักงานร้าน gift shop ในโรงพยาบาลเขาบอกกับเธอว่าเดวิดมีงานด่วนเข้ามาเลยต้องขอยืมโทรศัพท์ที่ร้านของเขามาใช้และยังฝากถามเลขห้องของเธอไว้ด้วยเขาพูดจาคุกคามกับเธออย่างต่อเนื่องเดวิดรู้สึกว่าครอบครัวของเขานั้นน่าจะอยู่ในอันตรายและตัดสินใจเดินออกมาจากที่ซ่อนเรดเฮดต่อยเขาไปหนึ่งหมัดด้วยความโมโหแล้วบอกให้เขาขับรถไปต่อเดวิดไหล่หลุดจากการกระโดดลงมาแต่เขาก็สามารถดึงไหล่ให้กลับเข้าที่ได้เองจนทำให้เรดเฮดตกใจว่าคนที่ดูติ่มๆแบบเขานั้นกลับทำอะไรแบบนี้ได้เดวิดเป็นห่วงภรรยาเลยถามกับเรดเฮดว่าเธอเป็นยังไงบ้างเขาก็ตอบแบบกวนๆว่าเธอโอเคแล้วทั้งสองคนก็ขึ้นรถและขับไปต่อเขาถามเดวิดว่าชีวิตแต่งงานของเขานั้นมีความสุขมากไหมซึ่งเขาก็ตอบมาว่ามีความสุขดีเขาสังเกตเห็นร้านอาหารอยู่ไม่ไกลเลยบอกให้เดวิดแวะร้านที่ชื่อ Roadhouse Diner ตรงนั้นทั้งสองคนขับรถมาจอดเขายื่นผ้าให้เดวิดเช็ดเลือดซะจะได้ไม่เป็นเป้าสายตาทั้งสองคนลงจากรถเดินเข้ามาในร้านเขายืนมองไปรอบๆมีชายใส่หมวกคนหนึ่งมองมาที่เขาพนักงานเสิร์ฟก็มองมาเช่นกันเขายังถือปืนซ่อนอยู่ในสูทตลอดเวลาและบอกว่าพอไปถึงที่หมายจะมีชายคนหนึ่งรอพวกเราอยู่ตอนแรกว่าจะไปที่บอสตันแต่คนคนนั้นรอไม่ไหวเลยบินไปรอพวกเราที่โบลเดอร์ซิตี้แล้วเดวิดบอกว่าคุณจำคนผิดแล้วเรดเฮดเลยเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งให้ฟังมันเป็นเรื่องราวของนักบัญชีเขาเป็นชายที่มาจากบรุกลินและอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของบอสตันวันหนึ่งเขาพบกับหญิงสาวที่นั่นทั้งสองคนรักกันและได้ใช้ชีวิตด้วยกันจนมีลูกสาวหนึ่งคนแต่ระหว่างที่เล่าอยู่พนักงานเสิร์ฟก็เดินเข้ามาและเหมือนจะเห็นแผลที่ใบหน้า เดวิดบอกเธอว่าเขาเพิ่งตกบันไดมา เธอถามทั้งสองคนว่าจะรับอะไรดี และทักทายพวกเขาว่าเวลานี้เป็นช่วง witching hour พอดี witching hour เป็นคำเรียกตามความเชื่อของชาวยุโรป ว่าเป็นช่วงเวลาที่สิ่งลี้ลับอย่างผีหรือวิญญาณมีพลังมากที่สุดในช่วงนี้ ปกติจะเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งแต่ในบางประเทศก็เป็นเวลาตีสามครับ ซึ่ง Redhead ก็เข้าใจประโยคนี้ และเขาก็บอกว่าเอากาแฟดำพอพนักงานเสิร์ฟเดินไป เขาก็เล่าเรื่องต่อ นักบัญชีคนนั้นทำงานหนักมาก เขาทำงานให้ชายติดเหล้าคนหนึ่งที่ชื่อแจคอบโซเลวานและหุ้นส่วนของเขา วันหนึ่ง หุ้นส่วนของเขาได้โกงเงินบางส่วนไป พอโซเลวานรู้เรื่องนี้ เขาก็ส่งคนไปจัดการหุ้นส่วนคนนั้นทันที และเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับแกด้วยในตอนที่เราถึงโบลเดอร์ซิตี้ พนักงานเสิร์ฟนำกาแฟมาวาง เรดเฮดสั่งแซนด์วิชเพิ่ม เธอถามเดวิดว่าจะรับอะไรไหม ซึ่งเขาไม่เอา แต่เรดเฮดบอกว่าเขาต้องสั่ง เดวิดยังบอกว่าเขาไม่เอาเพราะไม่หิว เรดเฮดเลยตะโกนด่าเขาเสียงดังว่าเขาห้ามปฏิเสธ จนทำให้บรรยากาศในร้านอึมครึมขึ้นมาทันที เขาเลยบอกว่างั้นเอาแซนด์วิชเหมือนกัน เรดเฮดพูดถึงเรื่องที่เดวิดได้มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข ซึ่งมันทำให้เขาแค้นใจมาก เดวิดพูดแทรก เขาถามเรดเฮดว่าเข้าใจผิดคิดว่าเขาคือใครกัน ซึ่งก็ทำให้เขาโกรธมาก เขาไม่ชอบคนพูดแทรกเวลายังเล่าอะไรไม่จบ เลยตะโกนด่าเดวิดดังลั่นร้าน หันไปเตือนชายใส่หมวกให้นั่งลงซะ เขาชกไปที่เดวิดแล้วนำกุญแจมือที่ขโมยมาจากตำรวจ ล็อกข้อมือของเขาไว้กับขาโต๊ะ เขาเดินไปหาชายใส่หมวก ยึดมือถือมาเก็บไว้ และสั่งว่าถ้าลุกเมื่อไหร่เขาจะยิงทันที เดินเข้าไปในครัว ก็เจอกับพนักงานเสิร์ฟและพ่อครัวยืนอยู่ เขายึดมือถือของทั้งสองคนมา และโยนลงไปในเตาทอด สั่งพ่อครัวว่าให้เวลาแค่ 4 นาทีเท่านั้น ต้องทำแซนด์วิชให้เสร็จ และเดินออกจากครัว พร้อมกับพนักงานเสิร์ฟ กดเปลี่ยนเพลงในตู้เพลง ให้เป็นเพลง I Love the Nightlife ของ Alicia Bridges ในปี 1978 ซึ่งเป็นเพลงดังที่ยังร่วมสมัยจนถึงทุกวันนี้ เขาเริ่มร้องเพลงและเต้นยักไหล่และเต้นสุดเหวี่ยงมากๆ ข้างๆชายใส่หมวก กลับมานั่งที่โต๊ะ และสั่งให้เดวิดพูดความจริงมาซะ เขาจะจัดการทุกคนในร้านให้หมดถ้าไม่ยอมบอก เดวิดไม่เข้าใจว่าเขาพูดถึงอะไร มีแม่กับลูกสาวเดินเข้ามาในร้านอาหาร พนักงานเสิร์ฟเดินนำอาหารมาให้ทั้งสองคน เดวิดเอาหัวโขกเข้าไปที่จมูกของเรดเฮด พนักงานเสิร์ฟทิ้งอาหารแล้ววิ่งหนีทันที ชายใส่หมวกก็วิ่งออกไปเช่นกัน เรดเฮดยิงปืนออกไปแต่ไม่โดน เขาเล็งไปอีกครั้ง และยิงโดนชายใส่หมวกจนล้มลง เดินมาที่หญิงคนที่เพิ่งเข้ามาที่ร้าน เล็งปืนไปที่เธอเตรียมจะยิง เดวิดกลัวคนอื่นจะโดนไปด้วย เขาเลยต้องพูดยอมรับว่าเขาคือคนคนนั้นเอง เรดเฮดเดินมาที่เขาทุ่มเดวิดลงกับพื้น และชกเข้าไปหลายครั้ง ยื่นหน้ามาด่าเดวิดแล้วเรียกเขาว่าเจมส์ เขาลุกขึ้นเดินเข้าไปที่หลังร้าน ระหว่างนั้นแม่ลูกก็รีบวิ่งหนีออกจากร้านได้อย่างปลอดภัย เขาเดินเข้ามาในครัว ซึ่งตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้วพ่อครัววิ่งหนีออกไปทางหลังร้าน แต่ก็โดนเรดเฮดยิงจนล้มลงไป เขาเดินไปที่ห้องน้ำก็เจอกับพนักงานสาวซ่อนอยู่ในนั้นเขาเล็งปืนมาที่เธอแต่ตัดสินใจไม่ยิงและเดินออกไปจากตรงนั้นเดวิดพยายามหยิบโทรศัพท์พอหยิบได้เขาก็กดหานายวันวันทันทีและพยายามเอาเท้าถีบโต๊ะให้หลุดเรดเฮดเดินเข้ามาในครัวเขาเปิดเตาแก๊สโยนไม้ขีดไฟลงไปและยังโยนขวดเหล้าเข้าไปให้ไฟโหมแรงมากขึ้นเดวิดถีบขาโต๊ะจนหลุดเรดเฮดเดินออกมาจากครัวตะโกนเรียกเจมส์เดวิดวิ่งหนีเรดเฮดยิงมาโดนที่ขาแต่เขายังวิ่งต่อได้เขาวิ่งมาหลบที่หลังรถที่ลานจอดดึงเข็มขัดออกมามัดห้ามเลือดเรดเฮดเดินออกมาจากร้านตะโกนเรียกเขาว่าเจมส์และจุดไฟเขวี้ยงใส่รถให้ระเบิดเขาบอกว่าได้เฝ้าดูเดวิดสักพักใหญ่แล้วและเฝ้ารอจนถึงวันนี้เดวิดวิ่งหนีมาหลบข้างๆรถคอนเทนเนอร์เรดเฮดยังระเบิดรถอย่างต่อเนื่องกดโทรศัพท์และได้ยินเสียงเรียกเข้าอยู่ใกล้ๆนี้เขาตะโกนเล่าเรื่องนักบัญชีคนนั้นต่อหลังจากมือปืนจัดการหุ้นส่วนของซูลิแวนไปแล้วภรรยาของนักบัญชีได้เข้ามาเห็นจังหวะนั้นพอดีทำให้เธอเสียสติช็อกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอพยายามที่จะลบเรื่องนั้นออกจากหัวแต่ก็ทำไม่ได้เลยเริ่มเล่าเรื่องราวนั้นให้เหมือนเป็นเรื่องเล่าของคนอื่นให้กับคนรอบตัวฟังและเขาก็สารภาพเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นของเขาเองนักบัญชีคนนั้นก็คือเรดเฮดหลังจากนั้นก็มีชายที่ชื่อเจมส์เลวินติดต่อมาเดวิดคลานลอดใต้รถคอนเทนเนอร์มาอีกด้านพ่อครัวที่โดนยิงคลานขอความช่วยเหลือแต่เขาก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยในตอนนี้เลยถอยห่างออกมาเรดเฮดเดินเข้ามายิงพ่อครัวคนนั้นซ้ำเดวิดพุ่งเข้ามาชาร์จจากทางด้านหลังทั้งสองคนต่อสู้กันเดวิดทุ่มเขาลงและชกเข้าไปหลายครั้งเขาตะโกนเลขห้องของภรรยาเดวิดทำให้เขาชะงักไปและอาศัยจังหวะนี้ชกสวนกลับมาเขาหยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่เดวิดและบอกว่าเขาเป็นคนรักษาสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรใครถ้าเขาให้ความร่วมมือด้วยและสั่งให้เขากลับไปที่รถเดวิดไม่มีทางเลือกเลยต้องลุกขึ้นและกลับไปที่รถอีกครั้งทั้งสองคนเดินทางต่อเขาจุดไฟแช็กสูบบุหรี่เดวิดถามเรื่องภรรยาของเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเขาเลยเล่าต่อว่ามีชายที่ชื่อเจมส์เลวินติดต่อมาบอกว่าภรรยาของเขาที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นเป็นภัยต่อชายที่ชื่อโซลิแวนและสั่งให้เขาจัดการควบคุมเธอไม่ให้ปริปากไปมากกว่านี้ชายที่ชื่อเจมส์เลวีนแนะนำให้เขาออกไปจากบอสตันซะเขาออกจากบ้านเพื่อมาซื้อของตุนไว้แต่พอกลับมาก็พบว่าบ้านทั้งหลังนั้นลุกโชนไปด้วยเปลวไฟเดวิดฟังเสร็จก็รู้ตัวแล้วว่าวันนี้เขาคงไม่รอดแน่ๆแต่เขาอยากได้ยินจากปากว่าจะไม่ทำอะไรครอบครัวของเขาซึ่งเรดเฮดก็สัญญาแต่เดวิดก็ยังขอบอกความจริงว่าเขานั้นคือเดวิดแชมเบอร์แลนเรดเฮดโมโหมากตะโกนด่าใส่เขาและบอกว่าเขานั้นโกหกตัวเองจนเชื่อว่าตัวเองนั้นคือเดวิดแชมเบอร์แลนแต่จริงๆเขาคือเจมส์เลวีนเสียงไซเรนดังขึ้นมีรถตำรวจไล่ตามพวกเขามา เรดเฮดตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาจ่อไปที่เดวิดคล้ายว่าเขาจะปิดฉากตอนนี้แล้วเดวิดถามเขาว่าทำไมถึงไม่ยิงเขาตั้งแต่ตอนขึ้นรถเขาบอกว่าต้องการได้ยินเดวิดพูดออกมาดังๆและอยากเห็นหน้าตอนพูดชัดๆเดวิดเลยพูดออกมาว่าเจคอบซูลิแวนเป็นคนสั่งให้ฉันยิงเองทันใดนั้นเขาก็ดีดบุหรี่ไปที่เรดเฮดแล้วหักพวงมาลัยไปทาง barrier เรดเฮดยิงปืนออกมาแต่พลาดรถยนต์เสยกับ barrier ลอยขึ้นจนพลิกคว่ำไปหลายตลบเรดเฮดนอนบาดเจ็บแต่ได้สติขึ้นมาตำรวจขับรถมาจอดและมีนายตำรวจ2นายกำลังเดินมาทางนี้แต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น2นัดตำรวจ2นายนั้นก็ล้มลงไปนอนทันทีเป็นเดวิดนั่นเองที่เป็นคนยิงเขาคือเจมส์เลวีนหรือนักฆ่าที่เจคอบซูลิแวนจ้างให้มาจัดการกับครอบครัวของเรดเฮดนั่นเองเจมส์สารภาพว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจจะจัดการกับทุกคนในบ้านจังหวะที่เขาเข้าไปในบ้านภรรยาของเรดเฮดก็เกิดสติแตกขึ้นมาและพุ่งเข้ามาทำร้ายเขาเลยยิงปืนออกไป3นัดพอมองมาอีกทีก็พบกับลูกสาวของเรดเฮดนอนนิ่งอยู่ตรงทางเดินแล้วเขาเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากเลยเอาแต่ดื่มเหล้าเหมือนคนเสียสติจนวันหนึ่งเขาได้เจอกับภรรยาที่ชื่อแม็กกี้และได้ใช้ชีวิตด้วยกันตอนที่ภรรยาของเขาได้เสียลูกคนแรกในท้องไปเขาเลยเชื่อว่าสวรรค์นั้นได้ให้เขาใช้กรรมไปหมดแล้วจากเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าเขายังคงเห็นหน้าภรรยาและลูกของเรดเฮดตามหลอกหลอนอยู่ทุกวันแต่พอหลังจากลูกชายของเขาได้เกิดมาก็เหมือนสวรรค์ให้เขาได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติจริงๆเขาลืมเรื่องต่างๆไปหมดสิ้นกลายเป็นเขาได้ใช้ชีวิตแบบเดียวกับที่เขาเคยได้พรากมันมาจากคนอื่นและคิดว่าในคืนนี้เรดเฮดนั้นได้มอบตอนจบของเรื่องนี้มาให้เขาแล้วเดวิดลุกขึ้นมาบีบคอเรดเฮดจนสุดท้ายเขาได้แน่นิ่งไปเขานำผ้ามาเช็ดที่ปืนเพื่อลบรอยนิ้วมือและจัดฉากให้เรดเฮดเป็นคนยิงตำรวจเปิดโทรศัพท์ฟังเสียงภรรยาของเขาที่ฝากข้อความเข้ามาเธอเป็นห่วงเขามากบอกว่าลูกที่คลอดออกมาเป็นลูกสาวเธอไม่รู้ว่าเขาเจอกับเหตุการณ์อะไรอยู่แต่เธอรู้สึกได้ว่าเขาจะกลับมาหาเธอเขาฟังเสร็จก็นั่งบอกตัวเองซ้ำๆเหมือนสะกดจิตว่าเขานั้นชื่อเดวิดแชมเบอร์เลนเจมส์ลุกขึ้นยืนตำรวจเดินเข้ามาหาเขาและสั่งให้ยกมือขึ้นแล้วหนังก็จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเรื่องราวเกิดขึ้นถ้าเรียงจากไทม์ไลน์น่าจะเริ่มจากเรดเฮดเขาเป็นนักบัญชีที่ทำงานให้กับชายที่ชื่อแจคอบซูลิแวนวันหนึ่งหุ้นส่วนของซูลิแวนนั้นโกงเงินของเขาไปเขาเลยสั่งให้มือปืนคนหนึ่งที่ชื่อเจมส์เลวีนหรือเดวิดไปจัดการคนโกงคนนั้นภรรยาของเรดเฮดเกิดไปเห็นจังหวะที่ยิงพอดีและเธอก็เสียสติจนไปเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังโดยอ้างว่าเป็นเรื่องของคนอื่นแต่ซูลิแวนมองว่าเธอนั้นเป็นภัยในอนาคตเลยส่งเจมส์เลวีนให้ไปจัดการเธอแต่เรดเฮดและเจมส์ได้คุยกันเขาได้บอกให้เรดเฮดนั้นเดินทางออกไปนอกบอสตันซะแต่ระหว่างที่เขาไม่อยู่บ้านเจมส์เข้ามาในบ้านของเรดเฮดและภรรยาของเขาก็เข้ามาทำร้ายจนทำให้เจมส์ต้องยิงปืนออกไป3นัดในตรงนี้ผมคิดว่าเจมส์อาจจะปล่อยครอบครัวเรดเฮดไปทั้งหมดโดยการให้เขาย้ายออกจากบอสตันไปซะ ตัวหนังนั้นไม่ได้บอกไว้ชัดเจนว่าเจมส์ต้องการจะจัดการกับภรรยาของเรดเฮดหรือไม่ แต่ถ้าไม่ต้องการจะจัดการกับภรรยาจริงๆ จะเดินเข้ามาในบ้านทำไม แต่ที่แน่ๆคือลูกสาวของเขานั้นโดนลูกหลงไปด้วย เลยต้องจัดการเผาบ้านของเรดเฮดเพื่อทำลายหลักฐาน และเสียใจในเรื่องลูกสาวของเรดเฮดมาตั้งแต่ตอนนั้น เจมส์ดื่มหนักและถูกใบหน้าของภรรยาและลูกของเรดเฮดตามหลอกหลอน จนมาเจอกับแม็กกี้ภรรยาของเขา ลูกคนแรกนั้นได้จากไปตั้งแต่ยังไม่คลอด อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เจมส์เชื่อว่าสวรรค์ได้ให้เขาชดใช้กรรมจากโชคร้ายครั้งนี้ไปแล้ว จนวันที่เขาให้กำเนิดลูกชายทำให้เขามีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมาก และเหมือนจะลืมว่าตัวเองนั้นชื่อเจมส์เลวีนและเป็นเดวิดแชมเบอร์แลนไปแล้วจริงๆ เรดเฮดนั้นอาจจะด้วยความที่เขาเป็นมะเร็ง เขาเลยคิดว่าชีวิตนี้มันไม่มีอะไรจะต้องเสียไปมากกว่านี้แล้ว เลยทำตัวสุดโต่งแก้แค้นเจมส์และระหว่างทางก็ได้ทำร้ายคนบริสุทธิ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องมากมาย จนสุดท้ายเขาก็ได้รับผลที่ตามมา แต่ผมเชื่อว่าเจมส์นั้นที่ดูเหมือนตอนนี้ได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอีกครั้ง วันหนึ่งเขาก็ต้องได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำเช่นกัน ตัวหนังยังคงความคลุมเครือว่าเดวิดนั้นสะกดจิตตัวเองจนลืมบุคลิกของเจมส์ไปแล้ว จนถึงวันที่เรดเฮดมากระตุ้น เลยกลับมาจำได้อีกครั้งหรือเปล่า หรือว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขานั้นคือเจมส์เลวีนแต่แกล้งบอกกับเรดเฮดว่าไม่ใช่ ในส่วนตัวนั้นผมเอนเอียงไปทางที่เดวิดน่าจะรู้ว่าตัวเองคือเจมส์อยู่แล้ว เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเดวิดนั้นรู้ว่าตัวเองเป็นเจมส์แต่แรกแล้วแกล้งเนียน หรือว่าเขาสะกดจิตตัวเองจนลืมไปแล้วจริงๆ แบบที่เขาพยายามที่จะบอกว่าเขาคือเดวิดในตอนท้าย มาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเรา แล้วผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจากใจจริงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ